มาแล้วค่ะ
โอ้
ใช่
อันนี้ ต้องอร่อยที่งั้นน่ะ
เออ
กุ้งแห้ง เบิ้ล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  เอาเครื่องลูกเลยบ่
ไม่เคยเห็นมันหอนแต่เช้า มีอะไร
ไม่มีกาแฟ
หนาว
ไม่แต่มอมอ่ะไม่มีอะไรแต่พี่อ่ะทำไมมานั่งไม่มีกาแฟ
มันไม่มีกาแฟกินไง อากาศหนาว
<laughs> อ่ะ
โอ้มีกาแฟมาพอดีเลย
ซื้อมาตั้งแต่วังน้ำเขียว
นั่งรอกาแฟกาแฟก็มา
โอเคไปขอหนึ่งแก้วจะกินกับกล้วย
เออ อากาศหนาวไหม มานั่งคุยกันก่อน หนาวเย็น หนาวมากเลยคุณรัชนีเช้าวันนี้เนาะ เย็น เฮ้ย อะไรกันนักกันหนาววะเนี่ย
<laughs> หอบมา หอบมาเอามามา
นี่พี่ตุ๊กมาเขา ดูดูดูพี่ตุ๊กดู
พี่ตุ๊กมาแล้วเหรอ
ก็ยังไม่เห็นเลยผมเดินมาตื่นเช้ามา นี่ เขาตะมุตะมิ
คือ มีของมาวางไว้แต่เช้า
แม่มาคุณมาดูเขามี เขามีขนมครก แล้วเขามีหัวใจอยู่สองดวงนี่ยังไงเออแล้ววางแบบสวยงามเลยนะ แล้วก็มีกล้วยตากหนึ่ง
พี่ตุ๊กเนี่ยคิดอะไรกับพี่โจ้ปะเนี่ย
ฮะ
ฮะ
เอา ก็รักกันมาตั้งนานต้องถามแม่ครัวดูว่ามีน้ำตาลโตนดหรือเปล่าแม่ครัวแพทย์ น้ำตาลโตนดมีหรือเปล่า
ค่ะ
คุณรัชนีเอาน้ำตาลไหมนี่
เอาช้อนหนึ่งเพราะว่าอากาศมันหนาวมันต้อง
ประมาณนี้นะ
อีกนิดนิดหนึ่ง <laughs> อากาศมันหนาวมันต้องใช้พลังงานที่เป็นธรรมชาติโอเค
เท่านี้ เท่านี้พอไหม พอนะ
มันต้องใช้พลังงานที่เป็นธรรมชาติหน่อย
ใส่ น้ำตาลโตนดไปเลยครับ
นี่นะคะแฟนๆที่มีกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มร้อนชาก็ได้นะคะตอนเช้าๆเครื่องดื่มร้อนๆนะคะใช้น้ำตาลโตนดธรรมชาติเนี่ยนะคะ ไม่พลังงานนะคะ ร่างกายจะได้ไม่น้ำตาลตก
เอ้ยคนเราเนี่ยพูดก็พูดนะ
<laughs> น้ำตาลตกนี่งงงกงกงนะ
ไอ้น้ำตาลเนี่ยมันไม่ใช่
ตัวร้าย
ตัวร้ายแต่มันก็
อืม เยอะไม่ได้น้อยไม่ได้
อ่าคือ น้ำตาลมันเป็นตัวที่ทำให้ชีวิตของคนเรามีชีวิตอยู่ได้เออ เนี่ยคนไม่ค่อยเข้าใจเนาะ
อืมจะกลัวน้ำตาล
กลัวน้ำตาลแต่นี่
<laughs>
คือในร่างกายเรามีอยู่แล้วต้องมีในลักษณะที่พอเหมาะพอดี
อืม
เขาบริหารของเขาเองตอนนี้ถ้ามันมากเกินไปมันก็จะเรียกว่า
อืม
น้ำตาลมากไปก็จะเป็นเบาหวานน้ำตาลตกไม่มีน้ำตาลเลยก็จะช็อกไปเลย
อืม
ใช่
อุ้ยพ่อไม่หนาวเหรอ
ครับ
พ่อไม่ใส่เสื้อหนาว
มัน
ลม
มันก็เป็นหูอุ่นๆขึ้นมาได้แดดขึ้นมาแล้ว
เต อาบ
อุ่นอะไรอ่ะหนาวนะวันเนี้ยพ่อ
พ่ออาบน้ำยัง
เออหนาวว่ะ
หนาวตัวลมเย็นจ้อยจ้อยเลยนี่
บอกให้ย้ายปิดหน้าต่างย้ายให้เปิดหน้าต่าง
ยายเปิดหน้าต่างบน <laughs> ยายเปิดหน้าต่างอีกแล้ว
เอาเปิดก็โล่งดีตัวพ่อ
เรื่องดียังไง
ฮะ
ลมเข้ามันก็หนาวที่นอนคืน
เอาก็ห่มผ้าตัว
โอ้ย
อ๋อลมอื้ออึงเลยเหรอพ่อในบ้าน
ฮะ
ต้นไม้ไม่บังหรือ
อันนั้นนะดิอุ้ยดอกบัวเราดอกใหญ่จังเลยอะพ่อ
อืม
เอาไงแกงเหรอ
ก็ไม่ทำไงหรอก
แกงเหรอ <laughs> เอาไว้เบิง
เว้ยกับมอง งามนี่ละ ก็มองสวยๆตัวดอกบัวใหญ่อะ
พูน่ะไอ้ฟักทองเกิดแล้วเนี่ยนะ
จริงเหรอ
ไหน เอาเหรอ เกิดแล้วเหรอ
งอกเร็วจังเลย
งอกสามสี่วันก็งอกแล้วเนาะ
เอาไปเอาผ้าห่อ เอาผ้าห่อแล้วก็ไปแช่น้ำอันนั้นสองสองคืน
อ๋อ เออวิธีนี้ก็ดีเนาะ
อืม
ห่อผ้าไว้ก่อน
ตลินบอกห่อผ้าไว้ก่อนก็
นี่ข้าวโพดอะพี่โจจะลงตรงไหนเมล็ดมันจะฝ่อก่อนนะซื้อมาเยอะแพงหนูนะ
นี่คุณรัชนี
อืม
ชาวบ้านแถวแถวแม่โขงอ่ะเขาก็จะปลูกข้าวโพดตำริมตลิ่งอย่างเงี้ยผมที่ผมออกแบบไว้นี่อยากจะปลูกข้าวโพดนะเนี่ยปลูกพริกปลูกมะเขือตัว นี่ไงปลูกเลาะตามลำคลองนี่
โอ้ยบ่ได้อันนี้น้ำมันถึงมาท่วม
มันบ่ถั่ว มะพร้าวต้นนี้มาจากอัมพวางามแล้วนี่ งามอ่ะนะ
ดูใบมันเริ่มแห้งเห็นไหม
ไอตัวด้วงอ่ะมันตอนเช้าๆมันเต็มเลยอ่ะ มันชอบมาแทะยอดมะพร้าวเรา
มีวิธีแก้ไขไหมคะแบบไม่ฉีดยา
ด้วงมะพร้าวเหรอก็จับมัน
<laughs>
ให้คุณยายทองนาค
อ้าวเด็ดเลย
ได้แล้วนายพ่อ ได้ยังเนี่ย เด็ดได้ยัง เอา
อุ้ยเหลืองแล้วพ่อ
ผมว่ามันเหลืองแล้วนะ แต่มันยังแข็งอยู่อ่ะ เอาไงดีฮะ
เหลืองเหลืองแล้วเอาเลย
อันนี้ใครห่อไว้พี่พรเหรอ
พี่พร
โอ้โหห่อไว้ได้กินไว้ตาพร
ของเขาห่อ ของเขา
อุ้ย
ว่าเก็บเอา
คุณรัชนีดูนี่
อันนั้นยัง
เออ อุ้ยต้นนิดเดียวก็ได้กินแล้วเนาะ
อันนั้นเขียว
ดูสิ ดูสินะหนักเลยนะ <laughs> แอนเลย
<laughs>
ดอกแค่แดงโอ้โหปลูกอาทิตย์เดียวได้สองอาทิตย์นะ
เด็ดเด็ดเลยค่ะพี่
ฮะ
เด็ดเลย
เอาไปเฮ็ดอย่างบัดที่นี่
เอาไปนิดนิดหน่อยหน่อยผสมกับผักอื่นแล้วก็ลวกได้
ลวกกินเนาะ
จ้ะ ไม่เด็ดก็จะเสีย แห้งหมดละ
เอา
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 เอาดีกว่าปล่อยทิ้งเดตา
ก็กินผสมกันเล็กๆน้อยๆสันตัวพ่อใหญ่แหวง อันนุ่นแน่อันนี้แน่ จังสันตัวเอาวะละเฮ็ดนี่สองดอกนี่เอาวะ
<laughs>
เอาวะละ
เอาดอกแคขาว <laughs> พอ
คุณราชนี เบื่อโลกบ่ เบื่อบ่ยังมวนอยู่บ่
เบื่อคนมากกว่าค่ะ
มะนาวเยอะแยะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บถ้าอยากใช้อ่ะอย่าเก็บไปวางทิ้ง
อืมเก็บสดๆใช่ไหม
ทิ้งทิ้งคว้างๆ อืมมันต้องสดสดบ้านเรา
อู้ดูลมสิ อู้ลมลมลมแหงลมแหง
ลมวอยวอย
ผมกระเจิดกระเซิง ใจ
ลมหาวพัดห่วงเขา
ล่องลอยว่าเว เอา
นะ
<laughs> คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด
บ้านเฮาแท้เด
คิดเด คิดฮอดผู้บ่าวอู้ยบักม่วงพี่น้อง บักม่วงเดี๋ยวค่อยมาเก็บ อู้ โอ้ เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะเดี๋ยวมื้อกลางเวรก่อนจะได้สดสด
เดี๋ยวมันยามยามเที่ยงเที่ยงก่อนพ่อ
ตอนนี้เสียวฟัน
กินของสมสมต้องกินยามเที่ยงเที่ยงตัว ของสมสมต้องกินยามเที่ยงเที่ยง
ปลาดุกนี่คือแกงลาวใช่ไหม
จ้ะ
ไปล้างน้ำเกลือก่อนนะคะปลาดุก เมือกเขาเยอะ หน่อไม้ส้มแม่ทองนาคนะคะวันนี้แม่ครัวจะทำอะไรจ๊ะ
แกงหน่อไม้ต้มใส่ปลาดุก
โอ้โห อร่อยแน่นอนถึงมือแม่ครัวเพชร การันตีความอร่อยอันนี้คือเครื่องแกง อันนี้คือน้ำนะคะ
ใช้หน่อไม้ต้มสัก สี่ขวด
อืมเส้นเล็กอ่อนนุ่มๆเลยนะคะ
ขวดดูก่อน
อืม
แต่สี่ขวดมันจะเยอะไป
อืม นี่ค่ะโอ้สวยสวยสวย ไม่มีสารใดๆนะคะย้ำ เป็นกรรมวิธีแบบ ดั้งเดิมโบราณโบราณไม่ใส่สารใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะเรากินเองค่ะเราก็ต้องเน้นความปลอดภัยของอาหารด้วยนะคะ เต็มหม้อเลยจ้า
เต็มหม้อละสามขวด
เออไม่ใช่น้อยๆนะเขาอัดนะคะวิธีการอัดหน่อไม้ดองเนี่ยเขายัดเลยนะถ้าไม่ยัดเนี่ยมันอาจจะมีอากาศเพราะฉะนั้นก็จะยัดให้แน่น ล้างไหมคะ
ไม่ล้างจ้ะ
เพราะว่า
เพราะเราจะเอาความเปรี้ยวของหน่อไม้
อ๋อ
ถ้าล้างความเปรี้ยวมันจะหมด แกงหน่อไม้ต้มจะต้องมีรสเปรี้ยวหน่อย
น้ำที่เราแช่หน่อไม้เนี่ยมันเป็นน้ำสะอาดแล้วก็ที่สำคัญคือเขาเป็นน้ำเกลือนะคะ เดี๋ยวปรุงรส ที่บอกว่าจะปรุงด้วยน้ำปลาร้าแม่ทองนาคอย่างเดียวจริงๆเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ ไม่ใส่อะไรทั้งสิ้น
ไม่ใส่
อ๋อเดี๋ยวลองดูนะจะอยากชิม
จะยาว ใส่น้ำปลาร้าอย่างเดียวก่อน
น้ำเดือดแล้วโอ้ หอมนะคะหอมน้ำปลาร้า แล้วกลิ่นหน่อไม้ส้มก็โชยมาเลย ใส่ปลาดุกนะคะ
ถ้าเกี่ยวกับเงินเพิ่งใส่น้ำปลาร้าอย่างเดียวไง
เปรี้ยวกำลังดีเลยพี่เพชร
ใช่
พอแล้ว
ไม่ต้องเติมแล้วนะ
ไม่ต้องเติมละมันจะได้ซดน้ำได้นี่แหละค่ะอร่อยจริง อันนี้ไม่ได้แกล้งนะอร่อยมากพอดีไม่เผ็ดด้วยนะพี่ไม่เผ็ดมากคือแบบปิ๊ดๆนิดนึง
เดี๋ยวมันจะเผ็ดหน่อไม้แทน
อืมเพราะฉะนั้นแกงหน่อไม้ส้มถ้าหน่อไม้เปรี้ยวแล้วต้องใส่พริกให้น้อยสำหรับคนไม่กินเผ็ดนะคะ
แกงอะไร
ก็แปลกเนาะ แซ่บแซ่บคักกันยังวะ
แก้วผู้ใดเนี่ย
แก้วขน้อย
ใหญ่ครับ โอ้หน่อไม้ปลาดุก
แซ่บอิหลีไอ้
โอ้น้ำยา ครับอันนี้เอาแหนมมากินครับ
น้ำยามีแล้วพ่อ
นอกจากแหนมก็มี น้ำพริกหนังไก่กรอบน้ำพริก
หนังไก่กรอบ
น้ำพริกหมูเอ่อ
น้ำพริกกากหมู
น้ำพริกกากหมูน้ำพริกหนังไก่กรอบนะฮะนอกจากแหนมครับ
พี่ตุ๊กชอบก็เลยเอามาให้แก
เออ
อ๋อกินกับ
ก็หยิบทานได้เลย
หนังไก่ได้กินกับ
ใช่
กับข้าวได้เลย
กินกับข้าวได้กินกับ
กินเล่นได้กินกับแก้มได้
เป็นใช่กินกับส้มตำได้
กินกับน้ำชา
กินกับส้มตำได้อะไรได้ ตาเข้มกันนะ
มาแล้วค่ะ
โอ้นี่มีมีน้ำแข็งด้วยโอ้โห
มีน้ำแข็งด้วย
อันนี้ ต้องอร่อยที่งั้นน่ะ
เออโอ้ย
แล้วอร่อยสิงั้นเนี่ย
เออ
ลองดูก่อน
ลองดูก่อนนะอ่ะ
อันนี้น้ำปลาหวานสุดกุ้งนะคะคุณตามมากินถึงต้นเลยเหรอ
ไป
อือหือ
แซ่บป่ะพี่ยังไง
อืม
อืม
บักม่วงเปรี้ยวบ่
มะม่วงเปรี้ยวอยู่แต่ว่าพอมากินกับน้ำปลาหวานของเราก็อร่อยไปเลยจ้า
นี่สุกกุ้งนะคะ
เขาเรียกว่าอร่อยเหาะไปเลยจ้า
กุ้งแห้ง
โอ้ย
แซ่บป่ะพ่อใหญ่
มันต้อยตอนหน่อยโพด
เอา
อืมมันบ่เต็มปากติ
ห่วยตอนน้อยโพดพะนะ
บ่เต็มปากเต็มคำพุ่นน่ะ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 
เดี๋ยว ห่วย
พี่แบงค์
เจียวตอนใหญ่ติ
เอา เอาเครื่องลูกเลยตา เอาเครื่องลูกเลยบ่ เอาล้างน้ำให้แล้วเนี่ย
อ่ะ หั่นก่อน
สุบเล็บสุบเลย
หืม
ผมครึ่งลูกไปเลย
ครึ่งลูกเลยเหรอ
อ่าใช่พ่อเขาต้องครึ่งลูกเลย
เอออย่างนั้นน่ะ
อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ถ่ายอีก
แล้วก็ครึ่งหนึ่ง
เมื่อแรงก็สิยำเขาบ่ได้ได้บาดนี้
ครึ่งกลางครับ
อย่างเงี้ยเหรอ
เออนั่นละ
อืมอุ้ยเสียว
อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ฟันแย่เลยเนาะ
อืมใส่เลย
เอา คือมากินตอนใหญ่แท้ละพ่อใหญ่แบบ
มันยำบ่ถือตอนน้อยๆ
<laughs> อ๋อ มันเปลืองน้ำปลาหวานสิ
เอาคือ
อืม
เอาทำไมไม่กินเม็ดนะพี่ขุน
มันขมครับ
อ๋อมันขม
เฮ้ยไม่ขมนะลูก
ผมไม่ชอบมันฝาด
<laughs> แล้วแต่ชอบ
เอา
ดูค่ะน้ำปลาหวาน พ่อใหญ่แหวง
เอาอย่าเอาที่แม่ไปให้เม็ดนั่น
ไม่บ่ถึงยังไหน
ของแซ่บตัว
เขาว่ากินเม็ด
โอ้ยเนาะ
เขากินกันได้ละตา
กินมะม่วงเบาเขากินเม็ดนำเด
อืม
อืม อืมโอ้โห
น้ำปลาหวานแซ่บติ
เชิญแม่ทองนาคมากินหน่อย
<laughs> ย่างบ่ไหว
แม่ทองนาค
ทำไมไม่เอาขาไปอะคะ
ขา
ทำไมอะ
ก็มีแล้วครับเอาไปแล้วครับยายอยากแข็งแรงครับเดินออกกำลังกาย
โอ้ อ๋อ จริงๆเดินได้นี่
เดินได้ทีนี้ต้องเท่า
คือ
ขอให้มีคนพยุง
ระวัง ระวังตัวเองอะ
อ๋อระวังไว้ก่อน
อืม ระวังตัวเอง
เขาไม่อยากมีเมียสามขาสี่ขา
เฮ้อ เข้ามาอยากเห็นติ
ขานี่มัน
เออ
มันบ่ดี
บ่อยากมีเมียสี่ขาติ
อ๋อ
มันบ่มีมันบ่สวยงาม
เขาบอกอยากมีเมียสิโอ้ทำไมมันรกขัก
อ๋อพ่อไม่อยากให้เดินสี่ขาเพราะว่ามันบ่งามติ
อืม
มันดกอยู่แล้ว
มานั่งทางพี่แม่ มาทางพี่อ้าวโหนู่นน่ะเนาะหลานขุน
อืมนู่นรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเก้าอี้มาแล้ว
โอ้โห นะ
เออ
นอกจากไม่เดินด้วยไม้เท้าแล้วยังได้นั่งเก้าอี้งาม
อ่ะยก ยกปั๊บ
สมใจคุณตาแหวงแล้ว
อ้าว
เออนั่นสิตัว
ต้องเท่างามกับ
เออ
ลูกชายหามาให้นี่แหละ
พี่โจอีกนิดนึงฝั่งนู้นน่ะ
อืม
เอ
อ้าวพ่อใหญ่แหวงนั่งใส่ละบัดนี่
เอาพอบ่นัง
นะ โอ้คือเท่แท้บ่ยอมนั่ง
โอ้ยจากต้นเลย
อืม
อืมอร่อย
กินจากต้นเป็นไง สดสดจากต้น
จอดไว้เนาะ
โอ้โหอันเลยอ่ะแม่ดกมากเลย
ดูดูดูอันนี้สิภาพโดนยกขึ้นดิ
แต่เขาอย่างว่าเนาะ
ด้วยความที่เขาแบบหนักลูกอ่ะ
มันไม่เท่ากันนะเนาะเออ
นะแต่ยังมีแค่สิบต้นเนาะ
หนักลูกอุ้ยดูค่ะ
นะ รัชนีฟังไม่อย่าทางหน้า
อะไรนะคะ
ได้ยังมีแค่สิบต้น
เอาอีกสิบต้น
จ้ะ
ได้อย่างนี้สักสิบต้นไม่มีใครจ่ายค่าต้นพันธุ์
พี่โจ โจมันไม่ค้ำอ่ะ
อืม
ฮะ
ไอ้ขามหัวมันหัก
มันจะหักนะปล่อย
บ่ต้อง บ่ค้ำบ่ค้ำบ่ต้องค้ำ
ปล่อยธรรมชาติเลย
มะม่วงเหนียวมะม่วงเหนียว
อืมมันอยู่นั่น
อ๋อเขาเขาเป็นสายพันธุ์ที่รับความ
อืม
อืม
ย้อย
อืม
โอ้เป็นอีกใหม่อยู่ยุบเลย
ถ้าไปค้ำไม่ดีเดี๋ยวหักเลยนะ
เออ
อืม
เขาจะหักลง
มีมาหนึ่ง
แม่ของแม่ใช่ไหมเนี่ยแม่
ก็น่า
เขามาหา
น่าปลูกเพิ่มจริงนะ
พอบ่เห็นงามะม่วงหักย้อนมะม่วงจักเที่ย
อืมมันเหนียวเนาะ
มีแต่คนดึง
มันเหนียว อืมเนี่ยคนไปดึงมันล่ะ
จุดหมาย
อันนี้มันบ่ได้ดึงเนี่ยมัน
สักวัน
ไม่สู้เลย
พ่อแม่ชราเฝ้าคอยตั้งตาให้ลูกกลับบ้าน ล้มเหลวหรือถึงฟังฝันยังอ้าแขนรอลูกพ่อเสมอ ภาพความลำบากยากไรยังจำฝังใจไม่มีวันลืมเลือนคอยปลอบใจจำย้ำเตือนจะกี่ปีเดือนไม่คิดทอดใจ จนฟ้าเปิดทางเห็นแสงสว่างส่องมาไกลไกล กอดฝันวันถึงเส้นชัยหอบกลับคืนไป ให้คนที่บ้าน กินข้าวรวมพาพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอีกครั้ง แววตาเต็มด้วยความหวังรอยยิ้มเฮฮาประสาบ้านบ้าน พื้นดินแห่งนี้แม่ธรณีคุ้มครองป้องกัน อวยพรให้ลูกให้หลานเหนียวแน่นผูกพันดังปั้นข้าวเหนียว นับตั้งแต่วันนี้ไป ขอมอบหัวใจไว้ที่บ้านนาเรา
โอ้ยฟองบนอีก
ดูแล
ไหน
พ่อแม่แก่
นี่ไง
ฟองบนนู่นอีก
เฒ่า
ไหน
ทดแทนคำข้าว
นู่นดูตัวไม่เห็นเลย
ที่เลี้ยงเราม
โอ้เออดกว่ะ
ดกดูดิดู
อันนี้แก้วขมิ้นของแท้
า
นู่นนู่น
รู้ละ
นู่นอยู่นู่นอีก
ตั้งใจแน่น
รัชนี
อืม
หนัก
แก้วขมิ้น
เพื่อตอบแทนคุณ
ดูจากอะไร
บิดรมารดา
เพราะว่านึกออกแล้วว่าลูกแก้วขมิ้นมันจะงอนนิดๆอย่างนี้
ชีวิตน้อย
มันจะเท่านี้ค่ะงอนงอน
เหรอ
เออ
งอนอ้วนไงไม่รู้เขาอะ
ให้ปรารถนา
งอนอ้วน
แก้วขมิ้นก็กินเปรี้ยวเนาะ
ไปมากกว่านี้
กินเปรี้ยวที่เขาเอามาสับขายนั่นแหละแล้วก็ออกลูกสีเหลืองๆสวยๆ
เหลือง
อืม
นั่นแหละ นั่นแหละมะม่วงแก้วขมิ้น
อืม
เซิร์นเซิร์น โอ้เย็นเลยเนี่ยในพื้นปูนเนี่ย
มีเสียงนะดู นะยายอยู่เนาะ แม่ตัดยามา
บัดนี้ไปสิไปทางหน้า
มา
ว่าเตียงอยู่ทางหน้ากระโดดขึ้นจั่งกันนี่ มันมีเว้นเตียง
อืม แล้วพ้นไหม
มีคน
มีพ้นขากระแทก
<laughs>
ขากระแทกเตียง
เจอนี้ต้องมา
เขาหัวเข่า
เป็นอะไรนะ
อันนี้ต้องเข้า
อ๋อ อ๋อ ก่อนที่จะซื้อไม้นี้ แม่กระโดดขึ้นเตียง
เป็นอะไรนะ
โดดขึ้นเตียงแล้วลืม
เอาโดดทำไมอ่ะ
คิดว่าเป็นเตียง
เขาอยากรู้ว่าเขากระโดดได้ไหม
คิดว่าเป็นเตียง
ฮะ
เบลอเตียงอยู่ข้างหลังจะไปห้องน้ำ
คิดว่าเป็นเตียง เอาไม้
เตียงอยู่ข้างหลัง
จะไปห้องน้ำ
เออ
ว่าจะไปห้องน้ำ
คิดว่าข้างหน้ามีเตียง
แล้วทำอะไร
<laughs> มาที่นี่เอาไม้
เบลอ ก็เหมือนคนโดดขึ้นเตียงเลยก็
กระเท่านะไม้กระเท่าเดียวน่ะขึ้น มันนี่มันก็เตียงอยู่ทางหน้ากระโดดขึ้นอย่างเงี้ยเลยตะคบไปเตลิดเลย
อุ้ย
โอ้
เจ็บเขาวัน
แล้วมะนาวอยู่ไหนอ่ะ
มะนาววันนั้นยังไม่ไปนอนวันนี้ให้ไปนอนแล้ว
โอ้
นอนกับยายทุกที่
เอาก็ให้นอนกับยายทุกที่ก็ถูกแล้ว
ลืม
ยาย
เอาแล้วไปนอน
นี่ไปนอนกับยายภาพได้ยังไง
ถามสิจ้า
ยายยายเขาเห็นแสงแสงไฟที่มันลอดจาก
อย่าไปนอนกับแม่
เออ
ห้องน้ำ
ตอนนี้นอนกับยายแล้ว
นึกว่าเป็นที่นอนนึกว่าเป็นเตียงเพราะว่าไฟมันมืดก็ปิดไฟกัน
กระโดดขึ้น เอาจะปิดทำไมอ่ะ
เอาแสงมันก็นึกว่าเตียงแล้วก็ทิ้ง
อ๋อกระโดดเลยทิ้งตัวลงไปปรากฏว่าเป็นห้องน้ำ
ขึ้นเตียงไปอย่างนั้น ไฟลอดจากห้องน้ำมาเป็นช่องเหมือนสี่เหลี่ยมเงี้ย
อ๋อ ไฟลอดเป็นช่องสี่เหลี่ยม
อยาก
ทีนี้ขาสี่ขานี่เลยต้องเข้าเลย
เป็นยังไงพ่อใหญ่แหวง เป็นยังไงเราพ่อใหญ่แหวง
มองมองเห็นไฟเป็นเตียง
บ่บ่ไหวแล้วยาย
แม่เขาพ่อเขาก็แก่แล้วเนาะ
แสงด้วยแสงไม่พอต้อง
แสงไม่พอ
ต้องเปิดไฟนะห้องน้ำ
อ๋อรู้แล้วว่าทำไมแม่ต้องเปิดไฟนอนเนาะเพราะว่าเขาจะหลง
ลูกก็ห่วงว่าอะไรป่ะ
กระมังไปวางอะไรตรงนั้นหรอ
เอาเก็บลูก
ตานอนไม่สบายเห็นได้
เก็บไว้ทางนู้น
แม่ชอบสว่างสว่าง
ใช่มองไม่เห็นหรอกพื้นก็ต้องสะอาด
ดีแล้วแม่ลมไม่ลมไม่ไอ้นี่มาก
เอาที่นอนมาบัดนี้นอนบางนี้โลดนี่ย้ายนี่ยังเตียงใหญ่นี่